นิมิตเห็นห้าสัญญาณนี้ เทวดาจะให้โชค คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวเกี่ยวกับคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หากท่านฝันเห็นหรือนิมิตเห็นห้าอย่างดังต่อไปนี้ ให้รู้เลยว่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังจะมาให้โชค ให้ลาภกับท่าน ดวงมหารวย มหาเฮง มหาโภคทรัพย์ของท่าน ได้ถูกเปิดออกแล้ว ท่านเตรียมตัวรวยได้เลยค่ะ คนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ท่านคือเทพเทวดาที่ลงมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ มาเพื่อสร้างบุญบารมีของท่านให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงไม่แปลกเลยที่ท่านนั้นจะรู้สึกเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา บางคนเดิมทีก็ไม่ได้เลื่อมใส ไม่ได้ใส่ใจในพระพุทธศาสนา แต่ท่านเคยสังเกตไหม ไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจให้มีความรัก มีความชื่นชอบ มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา จู่ๆเมื่อมาถึงเวลาของมัน ก็นึกอยากจะปฏิบัติธรรมขึ้นมา อย่างไม่ทราบสาเหตุ รู้สึกตัวอีกที ท่านก็กลายเป็นผู้ปฏิบัติไปเสียแล้ว ขอให้ท่านลองพิจารณาที่กลางฝ่ามือของท่าน น่าจะมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ท่านจึงมีเทวดามากมายมหาศาล นับแสนนับล้านองค์ มาช่วยคุ้มครองตัวท่าน ในยามที่ท่านทุกข์กาย ทุกข์ใจ สังเกตว่ามักจะมีทางออกให้ท่านอยู่เสมอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ท่านจะแคล้วคลาดตลอดเวลา ไม่ติด ไม่ขัด มีทางที่สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้เสมอ เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ได้เห็นถึงกุศลกรรมที่ท่านนั้นสร้าง เหล่าเทวดาจึงส่งสัญญาณมาถึงตัวท่าน เป็นนิมิตแห่งโชคลาภวาสนาและบารมี ให้ท่านที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน หากผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เห็นคลิปนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นบุญวาสนานำให้ทุกท่านได้รับรู้ ได้รับทราบ เกี่ยวกับนิมิตแห่งความโชคดี เมตตามหานิยม และเพื่อเป็นการต่อบุญต่อกุศลในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเช่นท่านได้รับรู้ถึงนิมิตและสัญญาณห้าอย่างนี้เพื่อให้กระแสโชคกระแสลาภของท่านนั้นได้วนเวียนอยู่ในวงบุญวงกุศลอย่างนี้ต่อไป เรื่อยๆเพื่อเป็นการขอพรกับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอดลบันดาลให้คำอธิษฐานของท่านเป็นจริงด้วยเถิดแต่สำหรับผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือที่ยังต้องทนทุกข์อยู่ ทรมานยากจนข้นแค้นทำอะไรก็ไม่ก้าวหน้าสักทีหากท่านได้เห็นสัญญาณเหล่านี้แค่อันใดอันหนึ่งก็ขอให้ท่านจงรีบรับไว้ยกมือสาธุให้ท่านนั้นน้อมรับเอาโชคลาภและวาสนานั้นทันทีเมื่อท่านนั้นหลับฝันแล้วตื่นนอนขึ้นมาพบว่าเป็นสัญญาณห้าอย่างดังต่อไปนี้สัญญาณนิมิตที่หนึ่งคือฝันเห็นพระพุทธรูปพระสงฆ์หรือพระเครื่องถือว่าเป็นมงคลอันประเสริฐยิ่งเทวดาท่านบอกว่าจะหมดเคราะห์หมดโศกครอบครัวจะเป็นสุขเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการค้าขายจะมีแต่กำไรคุยธุรกิจการค้ากับใครก็ประสบผลสำเร็จแล้วท่านยังจะมีโชคมีลาภก้อนโตท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ได้ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ได้เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนคนที่ฝันเห็นพระนั้นจะมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนโต เรื่องการงานมีความเจริญก้าวหน้า การค้าการขายได้ติดต่อกับบุคคลสำคัญจะเปลี่ยนแปลงให้ตัวท่านนั้นค้าขายได้ดีขึ้นส่วนคนที่โสดนั้นมีเกณฑ์ได้พบคู่ชีวิต สัญญาณนิมิตที่สองคือฝันเห็นพญานาคหรืองูใหญ่พญานาคนั้นเป็นตำนานที่คู่กับกำเนิดพระพุทธเจ้าในวัดวาอารามต่างๆมักจะตกแต่งด้วยปูนปั้นรูปพญานาคซึ่งพญานาคนั้นเป็นสัตว์กึ่งเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภและความสมบูรณ์หากฝันเห็นพญานาคจะเป็นลางบอกเหตุในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภซึ่งเป็นโชคใหญ่จะมาถึงท่านในอีกไม่ช้า หากท่านฝันเห็นพญานาค ขอให้ท่านนั้นได้ไปเสี่ยงโชค เสี่ยงลอตเตอรี่ โชคลาภโชคใหญ่จะมาถึงท่านในไม่ช้า รวมถึงท่านจะกลายเป็นผู้ที่มีมหาเสน่ห์ มีคนรักใคร่ มีการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่เป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงานของท่าน ท่านจะได้รับการสนับสนุนค้ำชู และเมื่อท่านได้รับตำแหน่งที่ท่านคาดหวังไว้เรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านมุ่งมั่นทำดีในหน้าที่การงาน ท่านก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างแน่นอน สัญญาณนิมิตที่สามคือฝันเห็นปลาหรือว่าฝันว่าได้จับปลาถือเป็นความฝันที่แม่นที่สุดตามตำราโบราณหมอดูหลายสำนักได้ทำนายทายทักตรงกันว่าผู้ที่ฝันเห็นปลาหรือได้จับปลาจะมีโชคลาภแต่ว่าจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวนของปลาที่จับได้หากฝันเห็นปลาใหญ่ก็จะได้โชคลาภก้อนใหญ่แต่หากฝันเห็นปลาตัวเล็กก็จะได้โชคลาภที่เล็กน้อยการฝันเห็นปลานั้นเป็นสื่อสัญญาณจากเทพเทวดาบนสวรรค์หากเห็นปลาตัวใหญ่ท่านก็จะได้โชคลาภก้อนใหญ่การงานการเงินของท่านจะไปในทิศทางที่ดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนการค้าการขายเข้าขั้นขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าผลิตสินค้าใดออกมาก็จะขายหมดทันตาเห็นในกรณีที่ฝันเห็นปลาตัวเล็กโชคลาภวาสนาก็จะลดหลั่นลงไปแต่มันก็ใหญ่พอที่จะพลิกชีวิตของท่านให้ดีขึ้น สัญญาณนิมิตที่สี่คือฝันเห็นกำไลทองแก้วแหวนเงินทองสร้อยทองและของมีค่าหากมีความฝันว่าท่านเห็นสิ่งเหล่านี้แสดงว่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังจะมาให้โชคให้ลาภแก่ตัวท่านหากฝันเห็นของมีค่าเช่นเงินหรือทองแสดงว่าท่านกำลังมีโชคมีลาภเรื่องเงินทองแต่ก็ยังสามารถหมายถึงท่านกำลังจะมีความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตได้อีกด้วยความฝันถึงทองกำไลทองแก้วแหวนเงินทองนั้นแสดงว่าเทวดากำลังจะสื่อกับท่านเกี่ยวกับด้านการเงินความร่ำรวยท่านจะได้โชคลาภด้านการเงินมีลาภลอยเข้ามาจะมีเงินมีทองมาหาท่านจากทุกสารทิศการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์รับทรัพย์ก้อนโต หรือแม้กระทั่งได้รับมรดกที่ท่านไม่คิดว่าจะได้รับ สามารถพลิกชีวิตของท่านจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากไม่มีจะกลายเป็นมั่งมี ส่วนผู้ที่อยากมีลูก ท่านก็จะสมหวังในเร็ววันนี้ สัญญาณนิมิตข้อที่ห้า ฝันว่าได้เห็นอวัยวะลับ ไม่ว่าจะเป็นของเพศชาย หรือเพศหญิงก็ตาม ตามตำราโบราณ ท่านกล่าวไว้ว่า เป็นความฝันที่มีความแม่นยำสูง ไม่ได้หมายความว่าท่านนั้นคิดลามกอกุศล ก่อนที่ท่านจะนอน แต่ว่าเป็นลางบอกเหตุว่าท่านต้องเตรียมตัวเตรียมใจ รับมือกับโชคลาภและความสมหวังในอนาคตอันใกล้นี้ ตามตำราโบราณ การเห็นอวัยวะ หรือของลับของผู้ชายหรือผู้หญิงนั้น ท่านจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน หากท่านนำสัญญาณนี้ไปเสี่ยงโชค ท่านก็จะได้ลาภก้อนโต จะซื้อหวยหรือซื้อลอตเตอรี่ ท่านก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ แต่ก็มีข้อห้ามอยู่บางประการคือ ห้ามไปเล่าความฝันนี้ให้กับใครผู้อื่นได้ฟัง มิฉะนั้นโชคลาภของท่าน จะหายวับไปกับสายลม หากใครยังไม่มีคู่ ท่านก็จะได้พบกับคู่รักของท่านในไม่ช้านี้ แต่ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการงาน อาจจะไม่สำเร็จดังหวัง ให้ระมัดระวังคำพูด และระมัดระวังการกระทำของท่าน เพราะว่าอาจจะมีคนแปลกหน้า จะเข้ามาหลอกลวง และหาประโยชน์จากตัวท่าน ขอให้ท่านโปรดจงระวังไว้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ท่านคือเทวดาลงมาเกิด บุญกุศลที่ท่านนั้นเคยได้ทำไว้ในอดีต ก็มีมากมายมหาศาล รวมทั้งเทวดาประจำตัวท่าน คอยคุ้มครองท่านอยู่ ท่านจึงต้องหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล ปฏิบัติธรรม เพื่อสะสมเสบียงบุญของท่านต่อไปเรื่อยๆ แต่หากชาตินี้ท่านสร้างแต่อกุศลกรรมให้กับตัวท่านเอง ก็จะกลายเป็นอุปสรรคขัดขวางให้โชคลาภที่กำลังจะมาถึงไม่สามารถส่งผลกับตัวท่านได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องหมั่นทำดี สร้างบุญ สร้างกุศล ปฏิบัติธรรม รักษาศีลห้า ชีวิตของท่านจึงจะพบแต่ความสุขสมหวังค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านและขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมุทิตา channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ